ตอนนั้นท่าอย่างเงี้ยหลับในหลับในโค้งโค้งหลับในฟูตุ้ง เนี่ย ถ้าล้มมันจะเป็นอย่างงี้ไงแต่มันตีลังกาไงก็คือมันตีลังกาโอ้โหอ่ะ โอ้โหยังกับหนังเกียรติกับสถานที่แห่งนี้แล้วกันนะครับโดยที่เราก็จะ ต้องโยกโยกโยกกันหน่อยก็ขอบคุณครับผมที่
คำเตือนคลิปที่ท่านได้ชมอยู่ขณะนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่สุภาพโปรดใช้วิญญาณในการรับชมรับฟังผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็คือ
สวัสดีครับเพื่อนๆผมกะปิหวาน Channel นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสถานที่เกิดเหตุนะครับที่ผมประสบอุบัติเหตุมา แทบจะเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับเกือบตายอ่ะ ก็คือเนี่ยตอนนั้นอ่ะตรงนู้นถนนอ่ะมันยังไม่ได้ทำไงถนนมันไม่ได้ทำใช่ไหมเราก็เราก็ขับขับขับมาเราเราขับมาตั้งแต่ ไอ้ตรงที่เขาทำอุโมงค์แล้วตรงสี่แยกอ่ะก็ตั้งสติแล้วนะนี่ก็คือสาเหตุที่อุบัติเหตุครั้งนี้ก็คือเมาแล้วขับนะครับ เมาเมาแล้วขับบอกตรงเลยแล้วหลับในครับวูบหลับในเนี่ยมามาก็มาอย่างนี้แหละ ตอนขี่ก็ขี่มาปกติอย่างเงี้ย ขี่ขี่มาเนาะมันก็เคิมอ่ะเนาะคนมันเคิมอ่ะ พอมันเคิมแล้วเราก็เอ๊ะ เราก็นึกว่าจะถึงบ้านแล้วมันไม่ได้ถึงอ่ะ มันกลับกลายว่ามาถึงตรงนี้ก่อน นี่ก็คือท่าขี่ ที่ทิ้งขยะแล้วครับเนี่ยครับ ถังขยะนี่เกลื่อนเลยนะดีนะไม่ชนถังขยะวันนั้นอ่ะถังขยะก็วางอยู่เนี่ยขี่ขี่ขี่มาก็เมา จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่เอ๊ะมันมันมาได้หลุดมาได้ไงไม่รู้เนี่ยหลุดมาแล้วก็มาตีลังกาลงตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเบียร์ด้วยเหินไปหา เหินไปหานะรถกับคนนะรถไปทางนู้นเลยนะรถไปทางนู้นเลย คนนี่กิ้งกิ้งมาตรงเนี้ยนู่นน่าจะกระเด็นไปถึงตรงนู้นอ่ะแต่ก่อนตรงนี้มันไม่มีก็น่าล้มอ่ะล้มอ่ะถังขยะเกลื่อนอ่ะล้มล้มเลยถังขยะไปกระเด็นไปรถรถดีไม่ตกลงไปในร่องน้ำตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยหาอะไรวะน่ะ เออไม่ใช่ถังขยะ เนี่ยเนี่ยการเวลาตอนตอนที่มาตอนที่มาก็คือ มันน่าจะเหินมาเลยอ่ะเหินเหินแบบว่าเหินเวหาตีลังกา รถนี่ไม่ได้ล้มนะครับแต่รถตีลังกาครับคนก็ตีลังกาหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดหมวกกันน็อกเนี่ยแตกอ่ะหมวกกันน็อกเนี่ยข้างหน้าแตกอ่ะบาดนี่ลิ้นฉีกเป็นแผลเลยอ่ะ ก็น่าถ้าถ้าถ้าจะกิ้งมา ถ้าถ้าเราล้มถ้าเราล้มธรรมดามันก็กิ้งธรรมดาใช่ไหมมันก็กิ้งแบบว่ากิ้งกิ้งกิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่อันนี้มันมันแบบมันแบบมันตีลังกามันตีลังกาแบบเนี้ย
Okay.
มันตีลังกาแบบแล้วแล้วหมวกอ่ะ ไอ หมวกกันน็อกอ่ะมันช่วยชีวิตได้นะหมวกกันน็อกนี่สำคัญเลยผมบอกเลยที่ผมรอดมาได้เนี่ยก็เพราะว่าผมใส่หมวกกันน็อกเนี่ย หมวกกันน็อกถือว่าแตกอ่ะข้างหน้าแตกอ่ะ คนที่เพื่อนที่ให้เพื่อนมายกรถให้ไปอ่ะ เขาบอกว่าโอ้พี่รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้เห็นเขาบอกเห็นหมวกกันน็อกแล้วน่ากลัว เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูใน อี พี ต่อไป แต่ผมบอกเลยวันที่วันที่ประสบอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย ดูดูรอยชนหน่อยเห็นป่ะ มีพวกเศษไอ้เนี่ยรถตรงนี้อุบัติเหตุบ่อยนะตั้งแต่ทำถนนนะ เพราะว่า เพราะว่ากระเด็นกระเด็น กระเด็นมา กระเด็นมาถึงแถวเนี้ย ก็ได้ยินแต่เสียงเราหลับอ่ะเราได้ยินแต่เสียงแบบกุ๊ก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 อีกทีเราเราก็ลุกขึ้นมาเราก็ไม่ได้สลบมีสติอยู่ แป๊บแป๊บพอดีเลยพี่มีพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องขอบคุณที่คุณพี่เจ้าหน้าที่สภ.อำเภอนี้เขาใจดีมากเลยเขาบอก เขามาตรวจโรงงานเนี่ยแล้วเขาขับมาเจอพอดีอ่ะเขาบอกเราว่าเอ๊ะ เฮ้ยน้องน้องน้องเป็นไรอ่ะน้องเป็นไรมากไหม เฮ้ยรถล้มมีมีมีคู่กรณีไหมเขาบอก โอ้ไม่มีคู่กรณีครับคู่กรณีกองดินตรงนี้ครับผมหลับใน ไม่มีคู่กรณีครับผมล้มเองเอ้าเอ้างั้นเดี๋ยวให้พี่ไม่เอาจะให้พี่เอารถไปสภ.ไหมหรือว่าจะให้เราเอากลับเอง ก็เลยโทรให้พี่ชายมาเก็บเอารถกลับไปที่บ้านให้อ่ะ แล้วเขาอ่ะเขาบอกว่า เขาบอกว่าดีนะ เขาบอกว่าดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก แล้วเขาบอกว่า ให้ให้เราอ่ะไปโรงพยาบาลสักพักหนึ่ง อึดใจเดียวอ่ะมีพี่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยขับผ่านมาพอดีเขาจะไปเขาจะเข้าไปในตัวจังหวัดเขาผ่านมาพอดีเขาเลยบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวผมไปส่งโรงพยาบาลอำเภอให้ เขาให้เราไปโรงพยาบาลอำเภอ พี่ทำอะไรครับ ทิ้งกันอยู่ <laughs> ไปโรงพยาบาลประจำอำเภอ โรงพยาบาลอำเภอไม่เย็บให้เลยนะเขาไม่เย็บให้เลย เอ้ยไฟฉายไฟฉายมันลืมไว้อยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะไฟฉายวันนั้นน่ะกระเด็นอีกวันหนึ่งมาก็เจอนี่ไงเศษซากเนี่ยกระเด็นมาถึงตรงนี้เลยนะไกลเหมือนกันนะแต่ตรงนู้นอ่ะไกลแรงมากอ่ะ แรงมากแต่ว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอเขาไม่เย็บให้เขาบอกว่าเราต้องไปที่โรงพยาบาลจังหวัดเขาให้เราไปเย็บไปเข้าอุโมงค์สแกน ไปเอ็กซเรย์ไปอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรแตกหักเสียหายมีแค่แผลถลอกปอกเปิกแล้วก็ปากฉีกนิดหน่อย ก็มีมีมีแผลแค่ตามลำตัวนิดๆหน่อยๆแค่นี้เอ้ยจริงๆจะหลุดนี่วะ <laughs> เออตอนนี้ก็ให้ให้ให้ดูว่า เนี่ยนะครับ เราต้องระมัดระวังในการขับขี่อ่ะอันตรายอันตรายครับผมเราอย่าเอาชีวิตของเราอ่ะมา ทิ้งไว้ตรงนี้แต่แต่เห็นซากรถรถชนกันเยอะมากเลยนะแถวนี้ ก็ก็สุดยอดอ่ะก็ถือว่าเรารอดมาได้ยังไงเราก็ขอ อ่า ให้เกียรติกับสถานที่แห่งนี้แล้วกันนะครับโดยที่เราก็จะ ต้องโยกโยกโยกกันหน่อยก็ขอบคุณครับผมที่ ยังไง เรามีชีวิตรอดกลับมาได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับผม
เอาแล้ววันไปไหนมาพี่
ฮะ
วันนั้นไปไหนมา
ก็วันนั้นไงวันที่ไปตกปลาไง
อ่าวันที่ปล่อยปลานะ
วันที่ไปปล่อยปลานั่นแหละคืนวันก่อนวันเข้าพรรษานั่นแหละก็ดื่มกันซะเต็มที่เลยหนักเลยอะ แล้วก็ก็จะกลับไงมันดึกแล้วก็จะกลับอะ ก็ได้เวลาจะกลับบ้านไปนอนแล้วอะ
แล้วไปไปกินที่ไหนมาต่อวันนั้นน่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปดื่มที่ไหนก็ไปดื่มกับไอ้ติ๊กตอกเบียร์ <laughs> เจ็บอะ แต่รอดมาได้ถือว่าโชคดีอะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะบางทีเราไม่ได้มีโอกาสแก้ตัวอย่างนี้บ่อยๆนะว่าพลาดครั้งนี้ก็คือ
ว่าไม่เห็นไปทำงานหลายวัน
ลด อ่า ก็
เงียบไปเลย
เงียบไปดิไม่เงียบได้ยังไงล่ะ ก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะ วันแรก ไปนอนคืนแรกก็หมอก็ยังไม่เย็บให้ปากก็ฉีกตัวก็มีแต่แผลเต็มตัว หมอพยาบาลบอกโอ้ยังยังยังเย็บไม่ได้นะเขาบอกว่าต้องรอตรวจผลโควิดออกไปนอนร้องโอยโอยอีกเป็นคืนอ่ะหนึ่งวันอ่ะก็จะได้เย็บอ่ะไปตีสอง ก็จะเย็บก็หกโมงเย็นอ่ะโอ้โหอ่ะคุณหมอใจร้ายมากเลยพยาบาลโอ้โหเจ็บปาก
โควิดเนาะ ทำอะไรก็ไม่ได้
ใช่ต้องรอดีดีที่ว่าเราไม่ ดีที่ว่าเจ้าหน้าที่เขารับรักษาเราด้วยไงมันเป็นช่วงเคอร์ฟิวอ่ะอันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆไม่ดีนะครับผมดื่มแล้วก็ช่วงเวลาสถานการณ์บ้านเมืองอย่างนี้ด้วยโรคระบาดอะไรด้วยอ่ะ น่าเป็นห่วงอ่ะตรงเนี้ย ครับ
แล้วคิดไงกับลุงตู่ครับ
ก็ก็ลุงตู่ก็ก็ลุงตู่เขาก็ก็น่ารักนะลุงตู่เขาน่ารักอยู่นะ เมื่อไหร่เขาจะไปอ่ะ
ความจริง
<laughs> เมื่อไหร่เขาจะไป สวัสดีครับลุงสวัสดีครับทำอะไรครับผม อ๋อจอดคุยโทรศัพท์แล้วครับผม ฮะ <laughs> ตอนนั้นท่าอย่างเงี้ยหลับในหลับในฟงฟงหลับในฟูฟุ้ง เนี่ย ถ้าล้มมันจะเป็นอย่างงี้ไงแต่มันตีลังกาไงก็คือมันตีลังกาโอ้โหอ่ะ โอ้โหยังกับหนังหนังฮอลลีวูดอ่ะหนังบูแอคชั่นอ่ะ